สวัสดีค่ะผู้พี่เมืองลำพูนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะวันนี้เรามาทำสเปรย์ฉีดผมกันแบบง่ายๆนะคะใครๆก็ทำได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะคะก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผู้พี่เมืองลำพูนนะคะวัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีน้ำอุ่นค่ะน้ำอุ่นตัวนี้เราจะใช้เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยนะคะต่อมาค่ะก็จะเป็นน้ำมันขิงค่ะน้ำมันขิงจะใช้อยู่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะน้ำมันขิงมีประโยชน์มากๆนะคะบำรุงเส้นผมลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะและอื่นๆอีกมากมายค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นเจลว่านหางจระเข้ค่ะมาลงมือทำกันเลยนะคะในขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำมันขิงลงไปในน้ำอุ่นเลยนะคะจากนั้นค่ะก็จะเป็นเจลว่านหางจระเข้ค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะก็จะเป็นสเปรย์ฉีดผมแบบง่ายๆนะคะเรามา DIY กันนะคะตัวนี้จะช่วยบำรุงผมนะคะให้แข็งแรงและนุ่มสลวยค่ะและนอกจากนี้นะคะยังช่วยป้องกันแสงแดดได้อีกด้วยนะคะเมื่อคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็รอให้เย็นตัวลงนะคะเมื่อเย็นตัวลงแล้วนะคะเราก็นำใส่ขวดสเปรย์ไว้ใช้ค่ะในการเก็บรักษานะคะเราก็จะเก็บเข้าตู้เย็นไว้นะคะก็อยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ได้เลยค่ะก็เป็นอะไรที่ทำได้ง่ายๆนะคะและมีประโยชน์ต่อเส้นผมเราด้วยนะคะลองทำกันดูนะคะขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะเวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์
ให้ช่องภูพิกและอลำพูนเด้อเจ้า